มาจากทั้งพ่อทั้งแม่นี่ BM กับ Benz Volvo Audi อะไรมันอาจจะคลอดมาพร้อมกันเลยนะครับ ไปเรียนมา ก่อนนอนเนี่ยผมชอบดูรายการพวกเกี่ยวกับรถยนต์นะครับแล้วก็เมื่อคืนก็ดูนะครับ มันมีคำคำหนึ่งนะครับ ที่คนนั้นก็พูดดีมากเลยเขาบอกว่ารถยนต์เนี่ยนะครับมันสะท้อนบุคลิกภาพของผู้ขับนะครับ พอดีรายการวันนั้นเป็นรายการเกี่ยวกับปอร์เช่นะครับ เกี่ยวกับปอร์เช่ รถยนต์เนี่ยรถอะไรก็ได้มันก็ถึงที่หมายปลายทางได้นะครับ นะถึงได้ทุกคันนะครับ จะเก่าจะใหม่นะครับ จะรถตลาดจะซุปเปอร์คาร์ถึงที่หมายได้เหมือนกัน แต่ รถยนต์เป็นตัวสะท้อนบุคลิกภาพของเจ้าของรถคำพูดนี้ใช่ นะครับคำพูดนี้ใช่ ก็เหมือนบางคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ยฉันขับรถอะไรก็ได้ก็ไม่ได้หมายอะไรมากมายฉันก็รวยล้นฟ้าฉันก็ขับแบบนี้ก็ได้มันก็จริงนะครับคุณจะขับรถ ตลาดทั่วไปก็ได้นะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเกิดความมั่นใจของกับเกี่ยวกับตัวเองนะครับบางคนเนี่ยรวยมากนะครับรวยมากจะอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรมากมายอีกแล้วนะครับนะจะขับรถ นิสสันมัดก็ได้นะครับจะขับ Honda City ก็ได้จะขับอะไรก็ได้นะครับแต่บางคนก็คงไม่ได้นะครับบางคนเขาเรียกว่า บุคลิกภาพนะครับของตัวเองผ่านรถยนต์เขามีความชื่นชอบในรถยนต์เขาก็อยากจะขับรถยนต์ที่เขาชื่นชอบนะครับ เหมือนคนขับรถ ซุปเปอร์คาร์เขาก็อยากขับซุปเปอร์คาร์ถามว่าเขาไปเวอร์วังอะไรไหมเขาก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรนะครับถ้าเขามีกำลังที่จะจ่ายได้ซื้อได้ซ่อมบำรุงได้ ก็ต้องปล่อย ให้เขาใช้ไปผมก็มองว่าโอเคดูดีนะเอ้ยคนนี้ดูดีนะรถเขาสวยนะรถเขาดีนะรุ่นนี้เราอยากได้นะอะไรประมาณนี้นะครับเราก็อยากได้นะ ก็คนเราก็มีช่วงชีวิตด้วยนะครับบางคนรวยมาแต่อ้อนแต่ออกเลยนะครับ เกิดมาจากทั้งพ่อทั้งแม่นี่ BM กับ Benz Volvo Audi อะไรมันอาจจะคลอดมาพร้อมกันเลยนะครับไปเรียนมหาลัยกูก็ Benz นะครับกูก็ Volvo Audi BM อะไรประมาณนี้นะครับเรียนมัธยมก็ประมาณนี้มัธยมปลายก็ขับ รถหรูมาเรียนแล้วนะครับประมาณนี้นะ มันก็ถามว่าเขาผิดไหมเขาก็ไม่ผิดเพราะเขามีกำลังซื้อนะครับเขามีกำลังซื้อพ่อแม่เขามีกำลังซื้อก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ ส่วนผมนะครับก็ผ่านยุคนะผมอาจจะเป็นคน Gen X มันมี X Y Z นะ X นี่สร้างเนื้อสร้างตัวยุคอาเหลียงเลยนะครับ Y ก็รุ่นอาเซีย อาเซียหมายถึงว่ามีมรดกจากพ่อแม่มาอยู่แล้วแล้วก็มาเป็น Gen Y Z นี่คือพ่อแม่รุ่นอากงรุ่นพ่อสร้างมาให้เราเป็น Gen Z ไม่รู้ผมเข้าใจผิดหรือเปล่าอ่ะถูกไหม
อืมใช่
ประมาณนั้นเสร็จแล้ว ผมนี่น่าจะออกประมาณไปปลาย Gen X แล้วก็ Y ด้วยเพราะผมยังต้องสร้างเนื้อสร้างตัวเอง นะครับคือพ่อแม่ก็ไม่ได้มีมรดกอะไรให้ไม่มากนะครับแต่ก็มีบ้างนะครับรถยนต์ผมก็ซื้อเองทุกคันเลยตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยนี่ผมก็ซื้อรถเองนะครับ รถคันแรกผมเป็นนิสสันเซนทราผมก็เติบโตมากับรถยนต์นะครับกระบะอีซูซุนะคาริเบียนสีแดงคันแรกที่มีอยู่นะครับกระบะอีซูซุ 3,000 ดราก้อนไอ120 แรงม้านะฮะ อะไรอีกก็ผ่านมาไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ Honda Civic Civic ยังอยู่นะครับ 2.0 Dimension นะครับ 2004 ยังอยู่นะครับ มีอะไรอีก Sport Rider Sport Rider ก็ยังอยู่ D4D เครื่อง 3,000 ยังอยู่นะครับขอเปลี่ยนเลนด้วย คือคันหน้าเนี่ยกล้องไปบางทีมันช้ามันก็ช้าเกินไป นะผมก็เพลินด้วยนะ คือถ้าเราจะบรรยายหรือเราจะพูดเนี่ยผมก็ต้องการพูดเนี่ยคราวนี้กล้องหันมานี่ บางทีมันใช้สมาธิมันต้องนึก บางคนเห็นผมนิ้วโป้งดีดผมเป็นโรคนิ้วกระตุกเหรอบอกไม่ใช่นะครับบางทีมันคิดอ่ะขับเองไม่เป็นหรอกนะครับแต่พอมันหัวสมองมันเริ่มคิดนิ้วมันอาจจะไปอย่างนี้ นะครับสมาธิคนดูมันก็มันเลยมาดูที่นิ้วผมไม่ได้เป็นโรคนิ้วกระตุกนะครับ เดี๋ยวพูดไว้ก่อนนะครับ แต่บางทีมันใช้หัวคิดไงว่าจะพูดไปผมพูดนี่มันไม่มีสคริปต์ไงมันก็สดๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบางทีก็ต่อเรื่องไม่ได้อีก เมื่อกี้ต้องถามคนถ่ายถึงไหนแล้วเนี่ยต่อเรื่องถึงไหนแล้วคนถ่ายมันก็ไม่รู้อีก ผมก็ผ่านยุครถต่างๆนานามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนมาเป็นเนี่ย รถอะไรรีโวนะครับ Honda City 1.0 BM Series 5 20D G30 จนมาถึงคันนี้นะครับ น้องใหม่นะอ๋อมี Mazda Familia อยู่ด้วยนะครับตอนนี้หลับอยู่นะครับ Mazda Familia ปลุกไม่ตื่นเลยนะครับถ้าปลุกตื่นต้องใช้อย่างนี้ครับผมเรียกอย่างเดียวมันไม่ตื่นเลยนะครับเอ้ยมากินข้าวมากินข้าว Mazda Familia เครื่องพันนะครับมาเรียกยังไงมันก็ไม่ตื่นนะครับมันบอกว่าเฮ้ยมึงจะให้กูตื่นเอาเงินมาด้วยนะเพราะถ้าเงินเนี่ยจะเนรมิตให้มันตื่นได้ตอนนี้ก็เลย มันเลยยังไม่ตื่นนะครับเป็น Mazda Familia พันสี่ขอด้วยนะสี่หูช่วงสั้นนะ ว่าทำเสร็จว่าจะเอาไปแชงกรีล่าหน่อยไปทำคอนเทนต์นะทำคอนเทนต์ขับไปเรื่อยๆนะครับใครขับตามได้ก็ตามนะความเร็ว30 40ผิดกฎหมายจีนอีกผิดกฎหมายจีนอีกขึ้นทางด่วนไม่ได้จีนบอกขั้นต่ำห้ามต่ำกว่า60นะครับ นะถ้าต่ำกว่า60ผิดกฎหมายอีก60จะรอดไม่รู้เลย ก็เห็นเขาฮิตกันไปทำคอนเทนต์ว่าจะเอา Mazda Familia ไปถ้าผม มีคนหนึ่งเฮียคนหนึ่งบอกถ้าผมเอา Mazda Familia ไปเดี๋ยวเขาจะเอาดัตสันช้างเหยียบไปด้วยนะครับก็เป็นทริปแบบ เตี้ยอุ้มค่อมนะครับแม่งพังกันทั้งทริปนะทำคอนเทนต์พังก็ขำๆนะพังวันนี้ก็ไม่ต้องเที่ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเที่ยวมะรืนก็ไม่ต้องเที่ยวเป็นทริปขับรถแล้วซ่อมรถโปรแกรมเที่ยวทิ้งมาให้หมดนะครับเพราะว่าอะไรหาอู่ซ่อมนะครับหาอู่ซ่อม นะในต่างประเทศเลยโปรแกรมเที่ยว10 กว่าวันทิ้งมาให้หมดเลยนะครับซ่อมรถอย่างเดียวนะเป็นคอนเทนต์ฮาๆอะไรประมาณนี้นะไอคนไปด้วยจะฮาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คนรถเสียนี่ฮาแน่นอนเพราะได้คอนเทนต์ไงได้ถ่ายคลิปคนไม่รถเสียก็นั่งไป
โอ้ย
Raptor V6 เบนซินก็นั่งเกาไข่ไปนะครับ ทำไมกูต้องมากับมึงด้วยวะทำไมกูต้องมากับมึงด้วยวะนะครับนะฮะแล้วต้องขับตามท้ายผมด้วยนะเพราะว่าผมขับ60ประมาณนี้ ชีวิตคนเรามันก็ผ่าน รถยนต์มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้นะครับผมคุยกับภรรยาผมตลอดแหละผมอยากมีรถยุโรปรถยุโรปนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้บางท่านก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยหูบก.นี่มันวัวลืมตีนมันจะใช้คำนี้ได้เหรอวัวลืมตีน ถ้าบ้านผมเคยอยู่ห้องเช่าเล็กๆเล็กๆแล้วผมต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเลยเหรอในชีวิตผมอะนะครับถ้าผมอยู่ในที่ไม่โอเคไม่โอเคมาแล้วอยู่ๆผมเดินจากมากับที่ไม่โอเคแล้วมาอยู่ที่ดีกว่ามันจะลืมตีนเหรอมันไม่ใช่ลืมตีนให้กล้องหันมาทางนี้เนี่ย หันทางนี้บ้าง มันไม่ได้ลืมตีนนะครับมันก็ต้องมาอยู่ในชีวิตที่ดีกว่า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 นะบางคนบอกให้บก.ลืม Sport Rider ไปแล้วนะครับ มันก็ต้องยอมรับว่าลืมนะครับเพราะว่า เมื่อเรามีอะไรที่ดีกว่า Sport Rider อยู่ที่บ้านผมเลยนะถามเมียผมได้นะครับเมียเป็นคนบอกให้ขายขายขายผมนี่แหละเป็นคนที่ anti ว่าไม่ขายไม่ขายนะครับเพราะว่าอะไรให้กล้องยกขึ้นหน่อยตอบไลน์ก็ ถ่ายให้มันดีๆหน่อย เพราะว่าผมก็ยังผูกพันกับมันอยู่นะครับผูกพันไม่อะไรครับก็อยากจะซ่อม แล้วเอาไปทำอะไรนะครับก็ได้เรียนรู้กับมันว่าซ่อมรถคันนี้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงยังไงยังไงผ่าตับไตไส้พุงออกมานะครับประมาณนั้นเลย แล้วจนวันนี้นะครับมามีรถยุโรปใช้เนี่ย นะครับ รถยุโรปมีโทรศัพท์เข้ารับก่อนเผื่อสายด่วนขออภัยนะครับโทรศัพท์เข้าก็ ต้องรับก่อนนะครับ รายการผมก็เป็นรายการนี้ครับถ่ายง่ายๆนะครับคุณก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรเน้นเนื้อหาเอาแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับถ่ายง่ายๆคุยประสบการณ์เล่าให้ฟังก็ไม่ได้ตัดต่อขั้นทงขั้นเทพอะไร นะฮะเมื่อกี้น่าจะคุยค้างไว้ถึงเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ คำว่า รถยนต์สะท้อนภาพลักษณ์เนี่ยผมว่าใช่นะครับวันนั้นผมไปเจอคนที่รู้จักกันนะครับเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเขาก็อายุพอสมควรแล้วนะพอดีเขาก็ มากินก๋วยเตี๋ยวข้าวหน้าเป็ดนะครับมากินข้าวหน้าเป็ด โอ้ผมก็เห็นเขาลงมาโอ้โหที่ลงมาจากเบนซ์โอเคนะ นี่คือ first impression ที่เห็นเขาแล้วก็ลงมาจากรถเบนซ์ผมว่าใช่เลยภาพลักษณ์เขาควรจะขับเบนซ์มันเหมาะสมกับเขาผมไม่ได้ไปอิจฉาอะไรเขานะโอ้ยขับรถเบนซ์รถเบนซ์อุ้ย อุ้ย อะไรนะครับเดี๋ยวมึงซ่อมบำรุงตายหาล็อกอะไรประเภทไม่ใช่นะผมก็ยินดีครับผมจะบอกโอเคภาพลักษณ์มันเสริมกันโอเคถูกต้องแล้วประมาณนี้นะครับบางคนในสังคมที่เจอกันนะครับการก้าวลงจากรถนี่สำคัญนะครับบางคนบอกไม่สำคัญอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคนที่บอกไม่สำคัญนี่ก็ ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่ภาพลักษณ์ทางสังคมผมถือว่ามันก็เป็นตัว ส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยโอ้หวัดดีครับพี่หวัดดีครับพี่โอ้โหรถสวยจังเลยพี่โอ้โหเบนซ์รุ่นไหนนี่ครับ BM รุ่นนี้โอ้รุ่นนี้เหรอครับสวยจังเลยมีความรู้สึกอิ่มเอิบกับเขาแล้วก็ประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกว่า ใช้ได้นะครับคราวนี้ไม่มันก็ไม่จำเป็นโอ้โหพี่ต้องลงมาจาก Lamborghini Ferrari ซุปเปอร์คาร์ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ บางคนเขาก็อาจจะไปอย่างนั้นนะครับบางคนเขา ชอบเรื่อง sport car ชอบซุปเปอร์คาร์เขาก็อาจจะก้าวลงมาจากพวก ซุปเปอร์คาร์ sport car ก็ได้เพราะว่ามันเป็นตัวสะท้อนบุคลิกของเขาอ๋อคนคนนี้เขาเป็นคนชื่นชอบรถนะครับเขาเล่นรถประมาณเนี้ยเขาจะมี Cayenne เขาจะมี มาเคนมาแคนมาคานอะไรกับแล้วแต่เขานะครับ ประมาณนี้บางคนเขาก็ เล่นอะไร Scirocco อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เห็นบุคลิกแล้วมันก็เราก็จะรู้ๆกันว่าโอเคเป็นคนชอบรถนะครับเป็นคนชอบรถมันจะมีคนชอบรถกับคนที่ต้องการ บุคลิกรถยนต์เสริม สะท้อนภาพลักษณ์แล้วก็เสริมภาพลักษณ์ก็ต้องอย่าปฏิเสธนะครับ ก็ต้องอย่าปฏิเสธว่ามันก็จริงจริงๆนะครับมันจริงๆจริงๆนะครับผมก็บอกตรงๆว่าวันนี้ก็ มาใช้ BM ก็ชอบนะครับสมรรถนะนะครับไม่ได้ว่าลืม Sport Rider หรือลืม Civic ก็ยังใช้อยู่นะครับ Civic ก็ยังใช้ไปตะลงไปตลาดจอดง่ายนะครับไม่ต้องซีเรียสเครียด นะ ผมว่ามันก็โอเคนะไม่รู้จะพูดยังไงต่อ แต่บางทีแบบเราคาดหวังทุกคนไปคาดหวังว่าเฮ้ยผมเป็นคนลืมตัวลืมตนหรือเปล่าคือบางคนมันเม้นไง บางคนก็บอกบอกไม่ต้องไปสนใจเม้นพวกนี้เหมือนใครบางคนก็บอกเนี่ย ตกใจเว้ย ยืนกลางคืนอีกนิดนึงนะมันใช้ได้เลยนะเหมือนผีเลย คุยถึงไหนนะ
ลืมวัวลืมตีน
อ๋อมันจะไปลืมตีนได้ไงลืมตีนมันก็เดินไม่ได้นะสิครับผมตีนมันก็ยังอยู่กับตัวเนี่ยแหละครับผมนะฮะแต่คนเราก็ต้องมีวิวัฒนาการจะให้คุณอยู่ตรงนั้นตลอดเลยเหรอไม่งั้นผมก็ขับไอ้นิสสันเซนทรา คันเดิมที่ผม เรียนจบมหาลัย แล้ววันนี้ก็ยังขับอยู่เหรอมันไม่ใช่นะครับ Sport Rider ผมก็พูดไปตรงๆว่าผมขับแล้วผมเหนื่อยนะครับคาริเบียนให้ผมไปป่าเนี่ยดูดิดูแผนข้างหน้าเนี่ยกว่าจะถึงป่าเนี่ยผมต้องผ่านทางอย่างเงี้ยผมก็เหนื่อยตายสิครับนะครับอายุผมก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นให้ผมมายัดเกียร์1ยัดเกียร์2ยัดเกียร์3เลี้ยงคันปั๊บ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 โอ้โหมันก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ผมก็พูดไปตรงตามเนื้อผ้าว่าเดี๋ยวนี้ใครจะเล่นออฟโรดก็เกียร์ออโต้ไปเลยนะครับจบนะครับเบรก 100% ก็ได้นะครับเกียร์ออโต้เดี๋ยวนี้ก็ดีๆตั้งเยอะแยะ อย่างรถหลายรุ่นออกมาไม่มีเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับอย่าง Raptor นี่มีไหมคุณลองไปหาดิ Raptor เกียร์ธรรมดามีไหมไม่มีเขาไม่มีแล้วนะครับก็เกียร์ออโต้หมดแล้วนะครับไม่ต้องไปโหยหาแล้วก็ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเป็น มีฝีมือไม่มีฝีมือบางคนก็บอกโหคนขับรถเกียร์ออโต้แม่งอ่อนโนเนะโนเนะไอ้พวกนี้มีปากมันก็เม้นไปผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะถ้าพูดแล้วมันเจ็บใจก็คือประเภทว่าอ๋อคือเขาไม่มีปัญญาซื้อไงเพราะเขาไม่มีปัญญาซื้อคันใหม่เขาก็ไปด่าเที่ยวไปเม้นว่าโอ้ยคนนู้นคนนี้เพราะเขามีรถคันเดียว คือจริงๆอะนะถ้าฟังแล้วก็เงียบๆไว้เสพไปนะครับแต่มันบางคนมันไม่ได้มันต้องเม้นมันต้องเม้นไอ้คนพวกนี้นะครับผมก็บอกตรงๆว่า บางคนไม่ใช่บางคนก็หลายคนผมไม่เอาอยู่ในสังคมผมหรอกนะครับบางคนอาจจะบอกไอ้บก.ไม่ฟังความคิดเห็นคนอื่นเลย ไม่ต้องเปิดโลกทัศน์ฟังครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเหมือนน้ำกับน้ำมันละนะครับก็แยกโลกกันอยู่เลยนะครับผมก็บล็อกไปก็แค่นั้นนะครับมันก็ไม่ต้องมาเห็นกันแล้วนะไม่เห็นยังจะมานู่นนี่นั่นอีกนะครับก็คุณก็ไม่ได้ชอบรายการอันนี้อยู่แล้วนะครับพูดไปก็ไม่เข้าใจ ไม่ต้องแลกเปลี่ยนผมไม่แลกเปลี่ยนนะครับ นะแลกเปลี่ยนไปแลกเปลี่ยนมามันจะเป็นทะเลาะกันคุณลองดูสิครับแลกเปลี่ยนไปแลกเปลี่ยนมามันก็ทะเลาะกัน นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแลกเปลี่ยนประมาณนั้น เพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่อะไรครับกำลังจะบอกว่า หนุ่มคนนั้นที่เขาพูดว่า รถยนต์สะท้อนบุคลิก ของตัวเองและสะท้อนอะไรหลายอย่าง ของเจ้าของรถ ที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ ที่มีคำพูดดังๆว่าอะไรนะ ขึ้นอยู่กับใครอยู่หลังพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยอันนี้นะครับก็สะท้อน เจ้าของรถออกมานะครับใครอยู่หลังพวงมาลัยก็ประมาณนั้นนะครับ สวัสดีครับ